แอด สุขใจอิสานบ้านนามาแล้วครับ จะทำอะไรกับข้าวครับ วันนี้นี่พ่อครัว
ทอดปลาครับปลาทอด
โอ้ปลาอย่างทำไมมันสับ สับแบบนี้ล่ะ ฮะ
ปลา แบบนี้ว่าทำปลาตะเพียนไร้ก้างเนาะ
โอ้
ต้องหั่นบ้างที
สูตร
ก้างมันจะได้ขาด
สูตรขอนแก่นบ่
สูตรขอนแก่นครับสูตรขอนแก่น
มาถึงมาฮอดขอนแก่นเหรอ
ทางขอนแก่นมันบอกมาว่าทอดปลาตะเพียนมันเฮ็ดจังซี่มันจังซี่บ่มีก้าง เพราะว่าซอยที่ก้างมันขาดหมดแล้ว
บ่ เอาเบิ่งตอนทอดอีกเนาะ เอาเดี๋ยวรอดูนะครับ รอชมนะครับ วิถี <laughs> อีสานบ้านเรานะครับเนาะ
นี่คือสูตรปลาตะเพียนทอดขอนแก่น
ครับ ถ้าทอดสุรินทร์ก็คอยดู
คอยดูปลาทอดสุรินทร์
อีกที่นะครับนู่นแหละสงกรานต์นั่นแหละ
สงกรานต์
จะเผาหรือจะทอดนะครับ ก็ต้องรอชมติดตามไปนะครับ สุขใจอิสานบ้านนานะครับแอด
บายบายมันบายบายไม่ได้
ครับ สุขใจอีกแล้วครับ ได้หนูอีกแล้วครับ ถอนขนถอนขน ฝั่งนี้ทำอะไรครับ ฝั่งนี้
หาฟืนหาฟืน
หาฟืนครับโอ้
รอ
รออะไร โอ้วันนี้นะครับ ทำหน้าที่ทำกับข้าว เองนะครับ ลงงานแต่เช้านะครับ ว่ากินข้าวแต่เช้าไม่ค่อยอร่อย ก็เลยต้องกินสายๆหน้าหนาวนี่ กินข้าวไม่ค่อยอร่อย <laughs> ทอดแล้วเด้อบัดนี้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหลายโพดเดี๋ยวมันสิอันนั้น อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเนาะ
ครับอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
โอ้ย เวลาเท่าใดแล้วนี่ตอนนี้นี่
คิดว่า9 โมงกว่าแล้ว
โอ้ นี่ครับอยู่ติดกับ สระเลยครับ ใกล้สระ ที่นอน ที่อยู่ที่กินนะครับ อยู่แบบสุขใจบ้านนา นะครับ สุขใจอิสานบ้านนา ทอดปลากินนะครับ กับข้าววันนี้ แซ่บๆคือเก่าบ่
ครับ
<laughs> โอ้หล่อขึ้นเว้ย ตั้งแต่
หล่อขึ้นบ่
ทำ
หลังคามันเป็นสนิมเด้เลยเปลี่ยนหลังคาใหม่
อันนี้ใหม่ หลังคามัน
มันผุ
สีมันจางบ่
เออสีมันจางมันผุ
เออสีมันจางเลยอัน ทำไม
เลยทำใหม่
เอาหลังคาทำไม แซ่บๆเด้อครับเดี๋ยวใจเย็นๆเนาะ
ใจเย็นๆหน่อยรอ
เดี๋ยวค่อยพลิก โอ้ทางนู้นก็หนูเด้นี่ <laughs> ไอ้หนุ่มผมยาวของเรานะครับ นี่นะครับ ทีมงานของเรา กำลังช่วยกันนะครับ โสดนะครับรับสมัครแม่บ้านหนึ่งตำแหน่งนะครับ ไอ้หนุ่มผมยาวของเรานะครับ
โสดทั้งหมดเลยนี่
โอ้แต่เมาว่าโสดทั้งหมด <laughs> แม่นปะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
<laughs>
ไปนอนหน้ารถด้วยเด้อ
นี่ครับหน้าคนโสดอีกคนหนึ่งครับ
โสดอยู่เด้อ
โสดครับโสด มีแต่ผู้บ่าวเด้อครับนี่เนาะ
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวซ้ำน้อย ผู้บ่าวเรือน้อย
ผู้บ่าวเหลือน้อย
<laughs> เออ สุขใจอิสานบ้านนามาแล้วครับ หาแนวอยู่แนวกินติ
หาแนวอยู่แนวกิน
โอ้แต่เศร้าก็
ปลาเมื่อวานละปาน
ปลาเมื่อวาน
ปลาเมื่อวานปลา
เบิ้งสิทอดแบบไร้ก้างเบิ้งว่าสิเป็นจังไดเนาะ
สูตรไร้ก้างขอนแก่นมานะวะ
ขอนแก่น
ทอดปลาตะเพียนต้องเฮ็ดจังซี่เพิ่นว่า เพิ่นบอกมาเนาะ
จังซี่ จังซี่มันต้องถอน
เอาตาเมา สูตรอีหยังนี่ตำพริกนี่
สูตร18 18
สูตร18บ่น้ำจิ้มน้ำว่าน้ำจิ้มสูตรบ้านน้องหว่าบ่ ข่อยได้
เนี่ยมีแดงมีเขียวอะไร
ตำแหลกๆแน่ใส่ หัวหอมหอมมัน หอมน้อยน่ะมีบ่
นี่
สูตรน้ำจิ้มต้องใส่หัวหอมหลายๆมันนัว กระเทียมบ่ต้องใส่หลายใส่น้อย
เผ็ดอยู่นี่
ข่อยได้สูตรทอดปลาตะเพียนไร้ก้างแล้วที่ข่อย
ไปเบิ่งล่ะ
ตะกี้ไปตึก
ไฟเบาไฟเบาเบา บ่ต้องแห้งปานใด มันจังสิค่อยกรอบค่อยนั่นไป นี่เลยบ่ แบบนี้เลยบ่
นี่แล้ว เห็นบ่
น่ะ
นั่น
เบิ่งตอนกินเด้อ
เบิ่งตอนกิน เบิ่งตอนกิน มัน
เอา ยังบ่ทัน สุกแล้วไป
บ่ทันกรอบ รอให้กรอบก่อน
อย่าให้มันกรอบโพดเด้อ มันสิเป็นถ่านเด้อ
มันสิบ่ได้เคี้ยวว่ะ
เออ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะ น่ะ เห็นบ่
โอ้ย เมียรักตายเลยเนี่ย
เกือบไหม้
ไปบ้านอะ
อะไร
ไปทอดให้เมียกินเนาะ โอ้ คือว่ะ คือว่ะ
สูตรมาจากบ้านหนองหว้า ปลาตะเพียนไร้ก้าง สูตรหนองหว่า คือ
เดี๋ยวกระติมนู่นดัก
คักอีหลี
คือเก่าบ่
คือเก่า
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อครับพี่น้อง มีหยังก็กินเนาะ แล้วแต่ได้หยังมาก็กินเนาะ
ได้หยังมากินอย่างเดียว
เดี๋ยวตอนเย็นกินหอย
บ่ว่าเป็นมาลงมาแลงนี่กินเบิด บ่เหลือครับ เจอทีมนี้นี่
เดี๋ยวสิแกงที่รักสู่กิน
มื้อ
แกงที่รัก
มื้อแลง มื้อแลง มื้อแลงนี่แกงอันนี้เด้อ
แกงที่รักเนาะ หอยจูบ
เดี๋ยวตอนเย็น ตอนเย็น เดี๋ยวสิแกงตัดตูดมา เดี๋ยวค่อยแกงเอง
แกงที่รัก แกงหอยจูบเนาะ
แกงใส่กะทิ เดี๋ยวไปซื้อกะทิกล่องมาด้วยเนาะ โอ้
แต่ปลาตะเพียนข่อยแผลข่อยยังเครียดเนาะ
เดี๋ยวทอดให้เมียกินเด้อ โอ้ย ไปซื้อมาจากไหนอีกนี่โอ้ย
นี่
มา
เดี๋ยวก็ได้ทอดปลาเสร็จทอดหนู ทอดหนูเสร็จทอดไข่ ไข่ตะเมาเลย
โอ้ย ไข่เน่าแล้วสองมื้อ
เอาเด้อ สองหนุ่ม สองพ่อครัวหนุ่ม
สูตรอยู่เด้อ
เหมาสด
คักหลายครับ สองหนุ่มนี่ครับ เป็นคู่อริกันครับ เขาสิปล้ำกันตลอดเลย เห็นกันบ่ได้ครับ
กลับมาเขาสิปล้ำกันเลย
คู่อริ เห็นกันบ่ได้ สิปล้ำ ปล้ำเลย เอา เว้ามาหลายแล้วเนาะ ปลาก็เห็นแล้วเนาะ
หาเบิ่งตอน
ได้ นี่ครับ อันที่ อันสุกแล้วเนาะ
ครับ นี่คือสุกแล้ว
นี่ครับ โอ้ เป็นตากินตัวนี่เนาะ เบิ่งเลย
โอ้
นี่นะ
กรอบดีอยู่นี่ ไร้ก้างคือเพิ่นว่าอีหลีแหละ
โอ้
ลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อ วันนี้
นี่เนาะ
เนาะ
ลาก่อนครับ บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ
ยัง เลือกกินข้าวอีก